ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยและทบทวนหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะครับ Smile นะครับ หนังสือ Smile ในคลิปนี้ก็จะเป็น Unit 4 นะครับ ในหน่วยที่ 4 นะครับ Amazing Animals นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ What can you see? What can you see? แปลว่าคุณเห็นอะไรบ้างนะเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ครับ โอเคนะครับ Elephant ช้าง Monkey ลิงนะครับ Crocodile จระเข้ Rhino แรดนะครับ Eagle อินทรีนะครับ นกอินทรี Panda Snake แล้วก็ Hummingbird นะครับ นก Hummingbird นะครับ แล้วก็จะมีให้ฟังแล้วก็เขียนประโยคนะครับ ในส่วนตรงนี้นี่คิดว่านักเรียนน่าจะทำกันแล้วนะครับ ในห้องเรียนเพราะนักเรียนจะต้องฟังนะครับจากครูก่อนนะครับไม่เป็นไรถือเป็นการทวนได้นะครับ ในประโยคศัพท์ ตรงนี้นะครับเรามารู้จักกับคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Cheetah Ostrich นกกระจอกเทศนะครับ Blue whale ปลาวาฬสีน้ำเงิน Hummingbird นก Hummingbird นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ Weight หนัก น้ำหนักนะครับ Strong แข็งแรงนะครับ Heavy นี้คืออะไรครับ นะครับแปลว่าหนักนะครับ Light แปลว่าเบานะครับ Light แปลว่าเบานะครับ นะครับ Read listen and match ในนี้นะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่นักเรียนต้องทำกิจกรรมในห้องเรียนนะครับ เพราะว่าต้องฟังนะครับจากครูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สักข้อหนึ่งนะครับ This animal lives in Africa. It has got big teeth. It is animals. Is the fastest animal in the world. สัตว์ตัวนี้นะครับอาศัยอยู่ที่แอฟริกานะครับ มีฟันที่ใหญ่แล้วก็กินสัตว์นะครับ และมันเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ก็จะเป็นชีตาเป็นต้นนะครับ Read ask and answer ในหน้านี้ก็จะมีการฝึกนะครับ ฝึกสนทนากับเพื่อนนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ประโยคโดยถามว่า how much does a rhino weigh นะครับ และแรดนะครับ หนักเท่าไหร่นะครับ ก็ตอบว่า it weighs about 1,300 kilos นะครับ มันหนัก 1,300 กิโลนะครับ ฝึกกันได้นะครับ หรือจะใช้ประโยค how much does it weigh? How much does it weigh? หนักเท่าไหร่นะครับ It weighs about 1,300 kilos นะครับ ก็ลองฝึกกันได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการฝึกเหมือนกันนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ Which animal is the heaviest นะครับ สัตว์อะไรหนักที่สุดนะครับ Is the elephant มันคือช้างนะครับ เราสามารถเปลี่ยน คำที่เป็นคุณศัพท์ขั้นสูงสุดเหล่านี้ ได้นะครับ เช่น the tallest นะครับ The heaviest ตามนี้นะครับ The fastest, the longest, the biggest, the lightest. The tallest คือสูงที่สุดนะครับ ก็สามารถถามได้ว่า which sport which animal หรือ what animal ก็ได้นะครับ is the tallest สัตว์อะไรสูงที่สุดก็บอกว่า is the giraffe นะครับ Which animal is the heaviest นะตรงนี้นะครับ Which animal is the fastest สัตว์อะไรเร็วที่สุดนะครับ Which animal is the longest สัตว์อะไรยาวที่สุดนะครับ Which animal is the biggest ใหญ่ที่สุด Which animal is the lightest นะครับ เบาที่สุดนะครับลองฝึกกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ฝึกอ่านเกี่ยวกับนี้จะเป็น polar bears นะครับ polar bears นะครับ ครูบอลขอข้ามการอ่าน ไปก่อนนะครับ อ่าน โดยจะมาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ หลักการทำ Where do polar bears live นะครับ กรณีคนที่ไม่รู้ศัพท์เลยนะครับ หรืออ่อนศัพท์เนี่ย เราสามารถ ฝึกการวิเคราะห์ฝึกการอ่านได้นะครับ เช่น Where do polar bear live ว่า live ตรงนี้ เราก็ต้องไปดูข้างบนว่า live เนี่ยมันมีคำว่า live อยู่ตรงไหนนะครับlive ตรงนี้ แสดงว่าคำตอบก็น่าจะเป็นหลังจากนี้นะครับ ก็คือ in the Arctic นะครับนะครับ แต่ถ้ารู้ความหมายแล้วก็จะง่ายขึ้นนะแปลว่า polar bears หมีขั้วโลกเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ Arctic นะครับต่อไปก็ what do they look like Look like look like นี่ เป็นการถามลักษณะนะครับ ลักษณะของ สิ่งของสัตว์ตัวนี้ของ polar bear นะครับ look like นะครับ ลักษณะนะครับ ก็เป็นประโยคที่ต่อจากนี้เลยนะครับ <coughs> ต่อจากตรงนี้เลย They have got white thick fur นะครับ มีขนหนาแล้วก็ สีขาวนะครับ Strong legs ขาที่แข็งแรง and a black nose นะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ Can polar bear swim ตรงนี้มีเกี่ยวกับ swim ไหมครับตรงนี้เขาบอกว่า good swimmers นะครับ good swimmer นะครับ เป็นนักว่ายน้ำที่ดีนะครับ ก็ yes they can. How much do they weigh? มี weight นะครับ ดูตรง weight ตรงนี้นะครับ They weigh about 250 to 770 kilograms ตรงนี้ไล่มาเลยนะครับ What do they eat? <coughs> Eat นะครับ ก็ดูที่ eat ตรงนี้ They eat seals and whales นะครับมันกินแมวน้ำแล้วก็ปลาวาฬนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โคอาล่านะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลมาให้ ตรงนี้นะครับ name koala what it like ลักษณะของมันนะครับ แล้วก็ facts ก็คือความข้อเท็จจริงของมันนะครับแล้วก็มาเขียน ได้ประมาณนี้นะครับ The koala lives in Australia นะครับ จากข้อมูลเมื่อกี้นะครับ They have got gray big round ears มี ตัวสีเทานะครับ แล้วก็มีหูกลมๆใหญ่นะครับ Black nose short arm and legs นะครับจมูกดำแล้วก็แขนสั้นแล้วก็ขาสั้นนะครับ They weigh about 8 to 14 kilograms นะครับหนักประมาณ 8 ถึง 14 กิโลกรัมนะครับ About 60 kilometers tall นะครับ สูง 60 เซนนะครับ They sleep about 16 to 17 hours a day นะครับ หลับประมาณ 16 ถึง 7 ชั่วโมงต่อวันนะครับ They can live 17 years มีอายุ 17 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นฝึกคำศัพท์นะครับ Mammoth นะครับ Saber-tooth cat นะครับ Brachiosaurus นะครับ Million 1 ล้านนะครับ Fur ขนนะครับ Plant หรือว่า plant นะครับ นะครับตัวอย่างคือ This animal was on Earth about 145 million years ago. Its neck was long. Neck คือคอยาวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ It was about 15 meters tall. It weighed about 40,000 kilos. Its food was leaf of tree. <coughs> ตรงนี้งงว่าทำไมเป็นตรง B ตรงนี้ น่าจะต้องเป็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่า อ๋อ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้อ3คือข้อ3นะครับ ก็จะเป็นเลขนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเลขตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น C ก็คือ Brachiosaurus เติม C ลงไปตรงนี้อ๋อพอดีครูงงๆนึกว่า จะต้องเติมตัวเลขให้ตรงกับค่าตรงนี้ เอ้ยยังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็น ตามข้อนี้นะครับ ข้อถ้าเป็น สี่เหลี่ยมของข้อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น C ถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าดูตาม ภาพสัตว์เนี่ย นะครับ ต้องถ้าเอาตัวเลขไปเติมนะครับ อย่างตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขวันตรงนี้นะครับวัน นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ Dino was นะครับ was it lives นะครับ it lived in the Jurassic period นะครับ เติมไปเลย It weighed about 35,000 kilos นะครับ It was about 15 meters tall. Its neck was long เป็นต้นนะครับ ตามนี้ true or false นะครับ แรกนะครับ The heaviest elephant weighed 400 kilos. True นะครับ ต้อง listen ไม่เป็นไรตรงนี้ น่าจะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะเราต้องฟังก่อนนะครับ The giraffe was 5 meters tall. True นะครับ There were two cheetahs at the zoo. False ในนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ฝึกอ่านนะครับ อ่าน อย่าลืมนะครับ It weight แปลว่ามันหนักนะครับ ก็ลองฝึกได้นะครับ It weight นะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันนะครับ It live นะครับ It live นะครับ มันอาศัย in the ice age ในยุคน้ำแข็งครับ It live นะครับ in it weight นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับช้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ชัยโยนะครับ He lives ใช้ถ้าแทนเป็นเขาไปเลยเป็นตัวผู้นะครับ lives เติม s นะครับ ตรงนี้ At a zoo in China in April there was a problem with his leg. He was very sad. เขาเศร้ามาก But now he's very happy. Chayo is 9 months old. He's 2.5 meters tall นะครับ สูง and weight ตรงนี้นะครับ 1,030 kilos นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ remember ถ้า live L I V E ถ้าประธานเป็น he นะครับ live ก็ต้องเป็นเติม s ตรงนี้นะครับ he lives เป็นปัจจุบันนะครับ พูดถึงการถึง <coughs> เหตุการณ์ในปัจจุบัน <coughs> ถ้าผ่านไปแล้วในอดีตนะครับ ago คือที่แล้วนะครับ2ปีมาแล้วก็ต้องเป็น past นะครับ เป็น past form ก็ต้องเติม d ลงไปนะครับ อย่างถ้าเป็น I ก็ I live L I V E นะ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจุบันก็ I live นะครับ ถ้าเกิดเป็นอดีตก็ L I V E D ตามนี้นะครับ เป็นคำว่าอาศัยนะครับ เป็นคำในอดีตนะครับ L I V E D ตรงนี้นะครับตัวอย่างก็เป็น Animal Fact File นะครับเป็น Tyrannosaurus Rex นะครับ T-Rex นั่นเองนะครับ Home the USA นะครับ ตามนี้ size ก็ length นะครับ height แล้วก็ weight นะครับ food when it live แล้วก็ how it walk นะครับก็ ดูตามนี้เลยนะครับ The Tyrannosaurus Rex นะครับ T-Rex live in ตรงนี้ข้อมูลคือ North America ก็หรือว่า in the USA ก็ได้นะครับตรงนี้นะ in the USA นะครับ It was on Earth นะครับ 85 million ตามนี้นะครับ when it live ตรงนี้เอาข้อมูลมาจากนี้นะครับ years ago it was 12 meters long อยู่ตามนี้ length นั่นก็คือความยาวนะครับ length ความยาวนี่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ weight น้ำหนักตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ its food what meat นะครับอาหารนี่ animal ก็ได้นะครับตรงนี้เขียนว่า animal ก็ได้นะครับ animal แล้วก็ two legs นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกกับ คู่สนทนานะครับ What is your favorite animal สัตว์ที่คุณเธอชอบคืออะไร ก็ตอบ my favorite animal is นะครับ my favorite animal is What does it look like มันลักษณะยังไงก็บอกลักษณะของสัตว์ที่เราชอบนะครับ Where does it live มันอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ What does it eat มันกินอะไรนะครับ Is it strong? Is it strong? มันแข็งแรงไหมนะครับ ก็ตอบ yes หรือว่า no นะครับ Yes it is no it isn't นะครับ โอเคนะครับ เลือกสัตว์แล้วก็ เติมลงในการ์ดนะครับก็ ตัวอย่างคือ panda แล้วกันนะครับ Category เป็น mammal เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ Home คือ China What it looks like ก็ลักษณะของมัน medium size has black and white fur นะครับ ดำขาวนะครับ ability ความสามารถมันก็ไม่ก็กิน ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เขาก็เขียนว่า being cute ก็คือน่ารักนะครับ นะครับ อาหารก็ bamboo ไม้ไผ่ นี่ก็เป็น blue whale นะครับ blue whale ตามนี้เลยนะครับ Name คือ blue whale category ลักษณะ ประเภทคือ mammal นะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ blue whale เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ไม่ใช่ปลานะครับ Home บ้านคือ all oceans of the world นะครับ Length คือ 30 meters นะครับ Weight 150,000 kilograms นะครับ ตามข้อมูลเมื่อกี้เลยนะครับ Color blue gray food krill นะครับ Plankton แล้วก็ small fish นะครับ The record ก็คือบันทึกสถิติของมันนะครับ The biggest animal in the world นะครับ หรือว่า the loudest animal ก็ได้นะครับ มานะครับ Ostrich ก็จะเป็น ostrich กับเพนกวินนะครับ เลือกนกหนึ่งตัวแล้วก็เขียนลองดูตัวนี้ก็ได้ครับเพนกวินก็ได้เนาะนะครับลอง ใครที่ไม่ถนัดมากที่เขียนเองก็ ลอกตามนี้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ copy ได้แต่ว่าเราจะต้อง ทำความเข้าใจกับมันด้วยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น คีย์ให้นักเรียนสามารถ เป็นข้อมูลในการเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนได้นะครับลองดูนะครับลองดูเลย